พุทธอะพะทัง อะพะสัง
โมตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิอิตังสิทธิอามังสิทธิกาเลียสิทธิวาดาคาถาคาโตสักการะวันทาราชันพยักนะ โหติตังพยัคฆาติตังสิทธิลาโภนิรันนาระสิทธิเนโชชาโยนิจสิทธิอามังสัพพะสิทธิปาสิทธิเมปาสิทธิเมปาสิทธิเมสาธุสาธุสาธุสิทธิอิตังสิทธิกามังสิทธิกาเลียสิทธิวาดาคาถาคาโตสักการะวันทาราชันพยักนำพยักโคติตังพยัคฆาติตังสิทธิลาโภนิรันนารังสิทธิเตโชชาโยนิจสิทธิอามังสัพพะสิทธิปาสิทธิเมปาสิทธิเมปาสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ สิทธิอิตังสิทธิธัมมังสิทธิกริยาสิทธิวาจาคาถาคาโตสักการะวันทาราชันพยักนะพยัคโหติตังพยัคฆาติตังสิทธิลาโภนิรัตนา
สีที่
เตโชชโยนิจังสิทธิอามังสัพพะสิทธิปาสิทธิเมปาสิทธิเมปาสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ